เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านสืบสานปณิธานธรรม ซึ่งเป็นชีวประวัติของพระเถราจารย์ซิงหวินแห่งวัดโฝกวงซันไต้หวันนะคะ ท่านก็เป็นผู้ที่มีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีวิสัยทัศน์ มีความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก ที่สำคัญก็คือท่านให้ความสำคัญกับคนนะคะ มีความเอาใจใส่ แล้วก็ดูแลทุกๆคนที่อยู่ใกล้ท่านจะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความสุขด้วย เพราะท่านให้ความกรุณาเอาใจใส่ดูแลนั่นเอง เรามาฟังเรื่องของท่านกันต่อเลยนะคะ สืบสานปณิธานธรรม ชีวประวัติคณาจารย์ซิงหวิน ผู้แต่ง ฝูจืออิง ผู้แปลอาจารย์อุสาโลหะจรูน ผู้ตรวจทาน ภิกษุณีอัมพิกาอัคคชินยาน จัดพิมพ์โดยมูลนิธิส่งเสริมพุทธศาสนาเพื่อสังคม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ในจิตใจของท่านเจ้าพระคุณ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงศักดิ์หรือตาสีตาสา ล้วนมีความสำคัญเท่าเทียมกัน อาตมาไม่ยึดหรือทิ้งแม้คนเดียว ลินชิงเสวียนนักเขียนหนังสือขายดีจำได้แม่นยำว่า ตั้งแต่สมัยที่เขายังไม่มีชื่อเสียง อาจารย์ก็ให้เกียรติเขามาตลอด มีครั้งหนึ่งที่ไปเยี่ยมที่โฝกวงซันท่านอาจารย์ออกมารับถึงหน้าห้องรับแขก ปีก่อนเขาได้รับเชิญไปอเมริกา ไปตระเวนบรรยายเกี่ยวกับสมาคมโฝกวงซันนานาชาติ ท่านเจ้าพระคุณเพิ่งกลับจากรัสเซียถึงลอสแอนเจลิส นัดพบเขาเพื่อจะขอบคุณเขาด้วยตัวเอง แต่เพราะการจราจรติดขัด หลิงชิงเสวียนจึงไปผิดเวลาที่นัดหมาย 15 นาที รถเพิ่งเลี้ยวเข้าประตูวัดซีไหลเห็นพระภิกษุรูปร่างใหญ่รูปหนึ่ง มือถือไม้เท้า รอเขาอยู่ที่ปากทางเข้า ยืนอยู่ภายใต้แสงแดดยามบ่ายสองของเดือนกรกฎาคม ปฏิปทาของท่านเจ้าพระคุณเป็นที่รู้จักกันโดยไม่ต้องพูด ด้วยจิตใจที่ละเอียดรอบคอบเอาใจใส่ จัดการดูแลด้วยตนเองเช่นนี้ 20-30 ปีมานี้ไม่ว่าท่านจะเดินไปทางไหนล้วนมีคนจำนวนมากยินดีจะช่วยทำงานให้ท่าน ส่วนท่านก็สามารถช่วยแก้ไขปัญหาปากท้องความเป็นอยู่ของคนเหล่านี้ให้ได้ก่อน ให้พวกเขาไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง การนำอาสาสมัครต้องทำงานอาสาสมัครก่อนอาสาสมัคร ท่านกล่าวว่าถ้าจะรบกวนอาสาสมัครเขียนหนังสือก็ควรเตรียมปากกากระดาษที่นั่งให้พร้อมให้เขาเขียนได้สะดวก ไม้ดอกต้องรดน้ำควรเตรียมถังน้ำสายยางให้พร้อม ยังต้องบอกเขาด้วยว่าหัวก๊อกน้ำอยู่ที่ไหน ช่วงที่ต่อสู้อยู่ในอีหลัน เนื่องจากคนดีมีฝีมือมีน้อย คุณหยางสีหมิงตัดสินใจวาดภาพกำแพงให้สถานอนุบาลฉืออ้ายเอง ท่านเจ้าพระคุณซาบซึ้งใจมาก ทั้งวันอยู่ช่วยเตรียมปากกาวาดเขียน เตรียมสีกระดาษผสมสีไม้บรรทัดน้ำชา เหมือนเป็นเด็กฝึกงานไปเลย คุณจูเฉียวเป็นบรรณาธิการที่มีชื่อเสียงยุคปี 50 สมัยที่ทำนิตยสารพุทธศาสนาวันนี้ เขามักทำงานจนดึกดื่น ท่านเจ้าพระคุณจะอยู่เป็นเพื่อนเสมอ มักต้มบะหมี่หรือชงนมให้คุณจูเฉียวกินรองท้อง ถึงปัจจุบันไม่ว่าจะนั่งรถอยู่บนถนนทางด่วน คนอื่นๆจะปิดตาพักผ่อน มีเพียงท่านเจ้าพระคุณที่ไม่ลืมจะหาหัวข้อมาสนทนากับคนขับรถ ด้านหนึ่งเป็นการใส่ใจในการตรากตรำงาน อีกด้านเป็นการลดโอกาสการง่วงนอนหลับใน แม้ว่าจะมีคนจำนวนไม่น้อยที่ชื่นชมในชื่อเสียงหรือเคารพศรัทธาในตัวท่านจนถวายตัวเป็นศิษย์และให้การอุปถัมภ์โฝกวงซัน แต่ท่านเจ้าพระคุณยังคงยึดถือหลักการไม่มีส่วนตัว ทรัพยากรบุคคลแหล่งทุนล้วนเป็นขององค์กร ท่านบอกว่า สานุศิษย์เป็นของพุทธศาสนาไม่ใช่ของส่วนตัว กับสานุศิษย์ไม่ควรเอ่ยปากขอร้องขอบิณฑบาตอย่างพร่ำเพรื่อ ยิ่งไม่ควรคบหาเพราะเขามีเงินทอง ไม่ควรแสดงอารมณ์ต่อสานุศิษย์ ทำให้สูญเสียความศรัทธาจากศิษย์ ท่านเจ้าพระคุณมักเตือนลูกศิษย์และพนักงานที่ถูกส่งไปประจำยังที่ต่างๆว่า สิ่งสำคัญในจิตใจของเขาคือการผูกมิตรสัมพันธ์อย่างกว้างขวาง การเย็นชาต่อผู้มีจิตศรัทธา เปรียบเสมือนเป็นการเมินเฉยต่อตัวเรา การละเลยต้อนรับแขกเฉกเช่นการทำร้ายตนเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านบังเอิญได้ยินเจ้าอาวาสหนุ่มของวัดวัดหนึ่งพูดว่า สานุศิษย์เดี๋ยวนี้สอนยากไม่ยอมช่วยถูพื้นเช็ดหน้าต่าง ท่านซึ่งปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธ กล่าวด้วยความโกรธระคนละอายว่า ถ้าเป็นศิษย์ของอาตมามีความคิดผิดๆเช่นนี้ อาตมาจะให้เขาเป็นคนถูพื้นเช็ดหน้าต่าง10 ปี ผู้มีจิตศรัทธาช่วยทำงานด้วยความเต็มใจนั้นเป็นสิ่งดี ถ้าไม่ช่วยก็เป็นสิ่งสมควร พวกเขามากราบไหว้พระไม่ใช่มาทำงาน ท่านเจ้าพระคุณมักสอนลูกศิษย์ว่า นิกายเซนเรียกคณะสงฆ์ว่าป่าไม้ ไม้ต้นเดียวไม่เป็นป่า ทุกสิ่งต้องอยู่ที่ปณิธานของทุกคนจึงจะสำเร็จผล การปฏิบัติธรรมไม่อาจหลีกห่างจากฝูงชน ต้องทำให้ได้ชนิดเลือดเนื้อแยกไม่ออกจากมวลชน ชีพจรเต้นไปพร้อมมวลชน เพราะรู้ซึ้งถึงความสำคัญของพลังมวลชน ดังนั้นการพัฒนาพุทธศาสนาท่ามกลางสังคมยุคปัจจุบันของท่าน จึงเน้นลักษณะทั่วไป สะดวก อบอุ่น และเป็นมิตร วัดพุทธตามจารีต นิยมปลูกสร้างในป่าเขา หรือในซอกซอยเป็นส่วนใหญ่ ห้องหับคับแคบอับทึบ คนทั่วไป ถ้าไม่ใช่หาไม่พบ ก็จะเป็นไม่กล้าเข้า สูญเสียประโยชน์ทำเล เป็นอันดับแรก พระธรรมจารย์ไม่ก้าวออกประตู เย็นชาเคร่งขรึม ขาดซึ่งมนุษยสัมพันธ์ แต่สำนักสาขาต่างๆของโฟกวงซัน ขจัดภาพเหล่านี้เสียสิ้น สร้างบรรยากาศที่สว่างสดใสมีชีวิตชีวา นอกจากเป็นสถานที่ศึกษาปฏิบัติธรรมแล้ว ยังจัดให้เป็นที่พบปะสมาคม หาความรู้เพิ่มเติม คนที่เคยเยี่ยมชมสำนักสาขาของโฟกวงซันไม่น้อย พบว่ามีบรรยากาศคล้ายธรรมสถาน แต่ว่ามีความรื่นรมใจ มีแม้กระทั่งชั้นล่างของหอบรรยายธรรม คือสถานเสริมสวย KTV ถามท่านเจ้าพระคุณว่าทำไม ท่านหัวเราะตอบว่า ข้างล่างเป็นนรก ข้างบนเป็นสวรรค์ หวังว่าพวกเขาจะเลื่อนจากนรกขึ้นมาสวรรค์ได้ พุทธสถานไทเปที่เพิ่งแล้วเสร็จ เปิดทำการไม่นาน ตั้งอยู่ข้างสถานีรถไฟซงซัน ทำเลชัดเจน คมนาคมสะดวก สานุศิษย์จากภาคเหนือภาคกลางมา ลงรถไฟก็ถึง ยังสะดวกในเรื่องลานจอดรถ จากชั้น 14 ลงมา 5 ชั้น แบ่งเป็นส่วนของอุโบสถ ห้องประชุม ห้องสมาธิ ห้องอาหาร ห้องสนทนา ห้องโสตทัศน์ ศูนย์เผยแพร่ และหอศิลปะโฝกวง เป็นต้น ให้ความสะดวกแก่สานุศิษย์ได้เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญต่างๆของวัด ออกจากลิฟต์มีป้ายบอกชัดเจน ยังมีอาสาสมัครนำทางหรือให้คำอธิบาย ทำให้คนรู้สึกถึงความเป็นกันเองและเป็นเกียรติ ความรื่นรมอลังการคือโพธิธรรมสถาน จิตหนึ่งบริสุทธิ์ ทุกแห่งคือที่สำรวมสมาธิ ท่านเจ้าพระคุณหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีอารามพุทธสถานที่ผู้มีจิตศรัทธาอยากเข้าใกล้ เกิดขึ้นในที่ต่างๆของเมืองใหญ่ ทำให้พุทธศาสนาหยั่งรากลงในจิตใจและชีวิตของปวงชนทุกคน สานุศิษย์นับล้าน มิตรสหายที่รู้ใจจากทุกชนชั้นของสังคม ไม่ใช่ทำสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลสำเร็จที่เป็นไปโดยธรรมชาติ จากการผูกมิตรสัมพันธ์ของท่านมานาน 40-50 ปี ท่านเจ้าพระคุณในสายตาของสานุศิษย์มิตรสหาย คือผู้สวมชุดคลุมยาวสีเหลืองอิฐ รูปร่างสูงใหญ่ ที่มีบุคลิกเคร่งขรึมแฝงความอบอุ่น ทุกการกระทำสามารถรู้สึกได้ถึงดวงจิตอันบริสุทธิ์ที่เต้นตุบๆดวงนั้น ยังไม่บรรลุพุทธธรรม ผูกมิตรสัมพันธ์ก่อน โฝกวงซันมีทุกวันนี้ เป็นผลจากการผูกมิตรสัมพันธ์ทั่วโลกล่าของท่านเจ้าพระคุณซิงหวิน ดังเช่นกลอนคู่ในอุโบสถวัดโฝกวงซันที่ท่านแต่งขึ้นว่า มา10ทิศไป10ทิศ ร่วมสำเร็จกิจสารทิศ หมื่นคนปฏิบัติ หมื่นคนละ หมื่นคนร่วมผูกสัมพันธ์บทที่ 4 โปรดสัตว์เผยแผ่ธรรม ในปีที่ 18 ของการก่อตั้งโฝกวงซัน ปีที่ท่านเจ้าพระคุณอายุ 58 ปีนั้น ท่านตัดสินใจยกธรรมสถานสังฆาวาสที่ท่านใช้เลือดเนื้อจิตใจรดน้ำพรวนดินจนเติบใหญ่ มอบไว้ในมือของคนรุ่นใหม่ ตัวท่านเองกลับท่องไปทุกหนแห่ง ประพรมน้ำอมฤตแห่งพุทธธรรมเป็นจริงที่ว่า ไปไปมามาล้วนคือตถตา เป็นคนว่างและยุ่งของโลกตลอดกาล การเวลาหมดไปกับการบุกป่าถางพง มือเท้าหยาบกร้าน ครุ่นคิดหาหนทางก่อร่างสร้างกิจการ โฝกวงซันจากเด็กทารกค่อยๆเติบใหญ่เป็นหนุ่ม เช่นคนเป็นพ่อแม่ทั่วไป เมื่อเลี้ยงดูจนเติบใหญ่แล้ว ท่านเจ้าพระคุณจึงตัดสินใจวางมือ ให้เขาได้รับการทดสอบด้วยตนเอง ก้าวไปสู่โลกที่กว้างใหญ่ขึ้น ท่านประกาศวางมือในงานครบรอบ 18 ปีการก่อตั้งโฝกวงซัน มอบตำแหน่งหน้าที่เจ้าอาวาสให้กับพระภิกษุซินผิง ศิษย์เอกฝ่ายชายเป็นผู้รับช่วง ปีคริสต์ศักราช 1985 เดือนกันยายนวันที่ 22 คือช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ของการรับมอบการสืบทอดรุ่นต่อไปของโฝกวงซัน ยามเช้าตรู่ แสงลำแรกเริ่มปรากฏบนท้องฟ้าทางใต้ของไต้หวัน ทอดสายตามองไปบนลานกว้างหน้าอุโบสถ บรรดาศิษย์คุกเข่าอยู่โดยรอบ ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าคุณยาย ในชุดผ้าเนื้อหยาบ หรือสาวรุ่นที่แต่งตัวเรียบร้อย ผู้ชายบ้างก็อยู่ในชุดสูท หรือวัยรุ่นในชุดเสื้อยืดกางเกงยีน ทั้งหมดยกมือประนม เงียบสงบ มองไปข้างหน้ามีพระธรรมจารย์10 กว่ารูป สวดมนต์ไหว้พระอยู่หน้าพระพุทธรูป เสียงกลองระฆังดังพร้อมกัน เฝ้าจับตาดูพิธีการส่งมอบตำแหน่ง ที่จะได้เห็นเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์พุทธศาสนาไต้หวัน เวลา 10 นาฬิกาตรง พระอาทิตย์ขึ้นสูง ภายใต้พื้นที่แสงทองสาดส่อง มีพระเถระเวียจี และพระเถระอู้อีเป็นประจักษ์พยาน สานุศิษย์หมื่นกว่าคนเข้าชมพิธี ท่านเจ้าพระคุณเปิดคัมภีร์อ่านประกาศ ให้คนในพิธีทั้งหมดได้ยินถึงประวัติศาสตร์การสืบทอดของนิกายรินไซเซน และชื่อของบุรพาจารย์ จากนั้นทำการส่งมอบจีวรบาทให้เจ้าอาวาสคนใหม่ กฎระเบียบของคณะและพระวินัย ตลอดถึงสิ่งของที่เป็นสัญลักษณ์ของสถานะเจ้าอาวาส มีคทาอยู่อี้ ไม้เท้า แส้จามรี เป็นต้น พระภิกษุซินผิงเมื่อรับมอบด้วยกริยาเคร่งขรึมแล้ว ได้ประกาศปณิธานต่อหน้าทุกคนว่า ยึดถือใจอาจารย์เป็นของตน ยึดถืออุดมคติอาจารย์เป็นของตน น้อมปฏิบัติตามกฎระเบียบเป้าหมายของวัด เผยแผ่ธรรมยังประโยชน์สุขมนุษย์ ต้อนรับมวลชนจากทั่วสารทิศ สร้างความไพบูลย์แก่พุทธศาสนา เสร็จพิธีขณะที่ดนตรีดังขึ้น นกพิราบนับพันตัวกระพือปีกโผบินสู่ท้องฟ้าสีคราม ฝูงชนยังรู้สึกอาวรณ์กับสิ่งเก่า ยินดีกับสิ่งใหม่ แงนมองอยู่เนิ่นนานอย่างไม่อยากจะจากไป เมื่อส่งมอบบาตรตามจิตปรารถนาของท่านเจ้าพระคุณซิงหวิน ผู้ก่อตั้งวัดแล้ว โดยการนำของภิกษุซินผิงเจ้าอาวาสคนใหม่ พระธรรมจารย์ฉือหุยฝ่ายบริหารบุคคล และเจ้าอาวาสวัดต่างๆและสานุศิษย์100 กว่ารูป เดินส่งท่านเจ้าพระคุณ โดยเริ่มจากกราบลาพระประธานในอุโบสถ จากนั้นก็ทยอยเดินลงเขาไป ตระเวนดูบรรยากาศสถานที่ดอกไม้ใบหญ้าที่ท่านคุ้นเคยอีกครั้ง ช่วงนี้จากอุโบสถถึงประตูไม่มีสอง ระยะทางยาว1 กิโลเมตร มีสานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธายืนเต็มสองข้างทางด้วยความอาลัย บางคนถึงกับหลั่งน้ำตา ขอร้องด้วยเสียงสะอื้นว่า ท่านอาจารย์ ท่านต้องรักษาสุขภาพ ท่านอาจารย์ ท่านต้องรีบกลับมานะ ท่านอาจารย์ ท่านต้องไม่ลืมพวกเรานะ ภายใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยการจากลา ท่านเจ้าพระคุณยังคงยิ้มแย้มตลอด โบกมือขอบคุณศิษยานุศิษย์ ละสิ่งที่ละได้ยาก เดินในที่ที่เดินได้ยาก เงาร่างของความแน่วแน่มั่นคงของท่าน ในที่สุดก็ลับหายไปทางประตูวัดดูจากภายนอก การถอยออกจากตำแหน่งในครั้งนี้มีความหมายลึกซึ้งนัก ดูเหมือนกระทันหันมาก เพราะนับจากที่ท่านเจ้าพระคุณประกาศข่าวออกไป จนถึงพิธีการเสร็จสิ้น เป็นเวลาสั้นๆเพียงเดือนเดียว กล่าวในแง่ของคนฝัวกงซันแล้ว นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกฎระเบียบ เจ้าอาวาสใหม่รับตำแหน่ง ไม่ได้หมายความว่าจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่โยกย้ายหน้าที่การบริหารเท่านั้นเอง ท่านเจ้าพระคุณไม่เพียงเป็นผู้เสนอกฎระเบียบนี้ ยังเป็นผู้ปฏิบัติตามกฎระเบียบนี้ให้เป็นจริงด้วย ในยุคแรกของการก่อตั้งวัด ท่านได้วางกฎระเบียบของวัดโฝกวงซันในบทที่ 4 ข้อที่ 22 กำหนดไว้ชัดเจนว่า เจ้าอาวาสวัดคือผู้อาวุโส รับตำแหน่งวาระละ 6 ปี ได้รับเลือกอีกสามารถเป็นต่อเนื่องได้อีก1วาระ ภายใต้กรณีพิเศษมีผู้เห็นชอบ2 ใน 3 สามารถเป็นต่อเนื่องได้2 วาระ ดังนั้นในช่วงแรกที่เจ้าอาวาสรับตำแหน่งครบวาระที่2ท่านก็เริ่มมองหาบุคคลที่จะมารับไม้ต่อ โดยไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นคนของโฝกวงซัน เมื่อครบวาระที่3คนส่วนใหญ่ยังคงรั้งท่านไว้ แต่ท่านยืนยันปฏิบัติตามกฎระเบียบ ท่านได้คิดทบทวนอยู่หลายรอบ และในที่สุดก็ได้รับการเห็นชอบของทุกคนในวัด โดยให้พระภิกษุซินผิงรับหน้าที่เจ้าอาวาสต่อ นอกจากนี้มีข้อกำหนดของกฎระเบียบการควบคุมดูแลวัด ซึ่งนอกจากวัดจะมีเจ้าอาวาสแล้วยังต้องมีผู้บริหารบุคคลอีก1คน ที่ผ่านมาท่านเจ้าพระคุณทำควบคนเดียว เมื่อท่านวางมือแล้วจึงได้มอบหมายให้พระธรรมาจารย์ฉือหุยเป็นผู้บริหารบุคคล พระภิกษุซินผิงเป็นชาวอีหลัน ได้ติดตามท่านเจ้าพระคุณศึกษาพุทธธรรมมากกว่า 30 ปี บรรพชาในปีคริสต์ศักราช 1961 อุปสมบทในปีคริสต์ศักราช 1963 ที่วัดไห่หุยเมืองจีหลง โดยมีพระเถระเต้าเหวียนเป็นพระอุปัชฌาย์เข้าศึกษาที่วิทยาลัยสงฆ์โซ่ซันและบัณฑิตวิทยาลัยพุทธศาสนาจีน ยุคแรกของการก่อตั้งโฝกวงซัน ท่านซินผิงมักพักอยู่ที่เพิงคนงานบนเขา ทรายแต่ละเม็ดหินแต่ละก้อน ล้วนมีเลือดและเหงื่อของท่านอยู่ ปี 1973 ถูกจัดให้เป็นศิษย์พี่ใหญ่ในหมู่ภิกษุ แม้ว่าท่านจะอยู่ในฐานะศิษย์อันดับต้น แต่ไม่วางท่าอวดตัว มีนิสัยเมตตาอารีเป็นที่เคารพรักของทุกคน สวรรค์ประทานเสียงทองมาให้ จึงมีมาตรฐานเป็นที่หนึ่งในด้านการสวดมนต์ทำวัด พระธรรมจารย์ฉือหุยผู้มีฉายา นักปราชญ์หญิงในวงการพุทธศาสนา เกิดในตระกูลชาวอีหลัน มีความคิดเฉียบแหลมรวดเร็ว ทำงานรอบคอบ รับผิดชอบผู้บริหารบุคคลเหมาะเป็นที่สุด ช่วงแรกที่ท่านเจ้าพระคุณไปอีหลัน ท่านก็ติดตาม และเมื่อออกบวชแล้วยังคงเป็นล่ามแปลภาษาไต้หวันให้อาจารย์ 40 กว่าปีช่วยลดช่องว่างระหว่างภาษา ทำให้พุทธศาสนาลงลึกสู่สังคมชาวบ้านไต้หวัน เป็นความชอบที่ไม่อาจลบเลือนได้ ท่านฉือฮุยยังมีดีกรีของมหาบัณฑิตอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยต้ากู่ญี่ปุ่น ยังเคยเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเกียวโต เป็นอาจารย์บรรยายที่มหาวิทยาลัยวัฒนธรรมจีนอยู่หลายปี มีคุณูปการต่องานการศึกษาวัฒนธรรมเป็นอย่างมาก ในปีที่ 18 ของการก่อตั้งโฝกวงซัน ซึ่งเป็นปีที่ท่านเจ้าพระคุณอายุ 58 ท่านตัดสินใจ ยกธรรมสถานสังฆาวาสที่ท่านใช้เลือดเนื้อจิตใจรดน้ำพรวนดินจนเติบใหญ่ ไว้ในมือของคนรุ่นใหม่ ก่อนถอยออกจากตำแหน่ง ได้เลือกคาถาบทหนึ่งเป็นตัวแทนความตั้งใจจริงของตัวเอง คือ คนโฝกวงมุ่งไปตะวันตก มันคานักปฏิบัติมาจากตะวันออก ไปไปมามาล้วนคือตัทตา เป็นคนว่างและยุ่งของโลกตลอดกาล ต่อหน้าศิษย์ที่อาลัยอาวรณ์จิตใจท่านกลับวางเฉย เพราะท่านเชื่อว่าการมีกฎระเบียบเท่านั้นจึงจะทำให้องค์กรมีชีวิตดำรงต่อไปได้ ในพิธีการสืบต่อพุทธธรรม ท่านได้กล่าวอย่างชัดเจนถึงการถอยออกจากตำแหน่ง มีเหตุผลหลัก4ประการ คือ 1. นิติธรรมสำคัญที่ผู้บริหาร 2. ไม่ใช่ไม่เป็นชั้นแล้วไม่ได้ 3. ออกจากตำแหน่งไม่ใช่ปลดเกษียณ 4. เสริมความเข้มแข็งให้กับการผลัดเปลี่ยนสิ่งเก่าใหม่ การออกจากตำแหน่งเป็นเพียงการลาออกจากหน้าที่บริหาร พระสงฆ์ยังไงก็เป็นพระสงฆ์ สถานะของอาจารย์ยังไงก็ลาออกไม่ได้ เมื่อส่งไม้แล้วกฎระเบียบเข้าที่เข้าทางแล้ว ในใจของท่านยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังทำใจไม่ได้ คือทิ้งภาระหนี้สินนับร้อยล้านหยวน ให้เจ้าอาวาสใหม่ท่านแบกรับ หลายปีมานี้ภิกษุซินผิงผู้ซื่อสัตย์หนักแน่น ไม่เคยประกาศภาระหนี้สินให้คนอื่นรู้ และไม่เคยบ่นสักคำ ยังคงแบกรับภาระอาหารการกินของคนจำนวนมากในวัดอย่างเงียบๆ ถ้าว่ากันเฉพาะภายในของวัดโฝกวงซัน การสืบทอดตำแหน่งหมายความถึงการถ่ายเลือดใหม่ มีส่วนช่วยให้กลายเป็นองค์กรพุทธศาสนายุคใหม่ ที่มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น กล่าวในด้านวงการพุทธศาสนาไต้หวัน เหมือนโยนหินก้อนใหญ่ลงใจกลางทะเลสาบ ทำให้เกิดระลอกคลื่นขึ้น การเปลี่ยนเจ้าอาวาสใหม่ของโฝกวงซันทำไมจึงเป็นที่สั่นสะเทือน ย้อนมองไต้หวันก่อนรัฐบาลย้ายมา วัดส่วนใหญ่จะเป็นแบบพุทธกับเจ้าปะปนกันอยู่ สมบัติวัดไม่ชัดเจน หรือเป็นการควบคุมดูแลโดยผู้ที่ออกเงินมากที่สุด ผู้ออกบวชตกอยู่ในสภาพรับจ้าง หรือไม่ก็เป็นประเภทวันดีคืนดีขึ้นนั่งตำแหน่งเจ้าอาวาสก็จะยึดกุมไม่วางมือ เป็นผู้นำหมื่นปี เหมือนหลี่เหาเคยพูดว่า คนจีนรุ่นเก่าไม่เพียงไม่ยอมส่งไม้ ยังจะใช้ไม้เคาะกระบาลคนหนุ่มด้วยซ้ำไป บวกกับกฎระเบียบชั่วร้ายของกฎระเบียบการควบคุมดูแลวัดที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ยิ่งช่วยเสริมสร้างความขัดแย้งระหว่างผู้ออกบวชและคฤหัสถ์ หลายปีมานี้มักเกิดเหตุการณ์เจ้าอาวาสชรามรณภาพคาตำแหน่ง ลูกศิษย์ที่ออกบวชลูกหลานที่เป็นคฤหัสถ์รวมไปถึงมัคคณายก แย่งชิงสมบัติของวัด สารแทรกแซงกลายเป็นข่าวอาชญากรรมความรุนแรงแปดเปื้อนความบริสุทธิ์ของพุทธศาสนา ดังนั้นศาสตราจารย์หยางหุยหนานมองว่าการถอยออกของท่านเจ้าพระคุณเป็นผู้ริเริ่มธรรมเนียมการมีวาระของเจ้าอาวาส เป็นการหาทิศทางออกให้กับการจัดระเบียบบริหารของวัดในไต้หวัน พวกนักบวชที่เดิมวางแผนจะเป็นเจ้าอาวาสหมื่นปี นับจากนี้ไปคงนั่งไม่เป็นสุข ว่าจะปรับไปตามกระแสดี หรือจะเป็นแบบข้าก็ไปของข้า ยึดแน่นไม่ปล่อยวาง ซิงหวินเอ๋ยซิงหวิน ท่านได้สร้างแบบอย่างที่เลวขึ้นมาเสียแล้ว ความจริงเป็นที่ประจักษ์ การถอยออกของท่านเจ้าพระคุณ ไม่เพียงไม่ใช่แบบอย่างที่เลว ตรงกันข้ามคือเป็นตัวอย่างที่ดี หลายปีมานี้เจ้าอาวาสรุ่นอาวุโสตามวัดในมณฑลจีน ต่างทยอยมอบตำแหน่งออกมา สิ่งสำคัญที่สุดของความสำเร็จจากการที่ท่านถอยออกมา โฝกวงซันแสดงออกถึงความสดชื่นคึกคัก ลูกศิษย์ต่างยินดีช่วยเหลือผู้อื่นให้สมปรารถนา และมีอุดมคติว่า ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ข้า ถือเกียรติยศของผู้อื่นเป็นของตน โดยเฉพาะบรรดาศิษย์พี่ใหญ่ ไม่ยึดไม่แย่ง ไม่กลัวศิษย์น้องเก่งกว่าตน ได้สัมผัสถึงจิตวิญญาณการส่งไม้ของอาจารย์ ตัวอย่างเช่นการสร้างวัดทั้งในและต่างประเทศ ความดีความยากลำบากมากมาย ล้วนตกอยู่ที่พระธรรมาจารย์ฉือจวง ตอนนั้นวัดผู่เหมินที่ไทเปที่ท่านสร้างมากับมือ หลังแล้วเสร็จได้10 วัน ท่านกลับเสนอตัวลาออก ยกวัดผู่เหมินให้กับศิษย์น้องรุ่นใหม่ดูแล ตัวเองมุ่งไปที่เส้นทางแห่งการสร้างวัดใหม่ โดยไม่ยึดมั่นในตัวกูของกู หรือเช่นพระธรรมาจารย์อีคงไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโตเกียว ก็ได้พระธรรมาจารย์ฉือจวงผู้เคยศึกษาที่ญี่ปุ่นเป็นผู้จัดการให้ อีกทั้งส่งท่านอีคงไปญี่ปุ่นจัดหาที่ทางให้ด้วยตัวท่านเอง คนอื่นถามท่านว่าท่านเองเรียนแค่มหาวิทยาลัยสงฆ์ ทำไมให้ท่านอีคงเรียนมหาวิทยาลัยโตเกียว ท่านตอบเพียงสั้นๆว่า นี่คือจิตวิญญาณโฝกวงซัน มีอยู่ปีหนึ่งท่านเจ้าพระคุณได้รับเชิญไปบรรยายที่ฮ่องกง เจ้าอาวาสที่เผยแผ่ธรรมประจำอยู่ตามสาขาต่างๆในเอเชียอาคเนย์ญี่ปุ่น ต่างมาพบอาจารย์ที่ฮ่องกงโดยไม่ได้นัดหมาย ท่านหัวเราะกับภิกษุซินผิงว่า ท่านไม่กลัวว่ากลับไปแล้วตำแหน่งเจ้าอาวาสจะถูกถอดหรือ การออกศึกหมดทั้งค่ายแบบนี้ผิดกฎการทหารอย่างใหญ่หลวง ท่านซิงผิงก็หัวเราะตอบว่า งั้นเราก็สร้างโฝกวงซันที่สองขึ้น สานุศิษย์ที่นั่งอยู่ต่างหัวเราะอย่างเบิกบานใจ คำพูดนี้แสดงว่าท่านอาจารย์ซิงหวินส่งไม้ให้อย่างวางใจ ผู้นำรุ่นที่สองก็สามารถมอบอำนาจได้ ทุกอย่างขับเคลื่อนไปตามกฎระเบียบ ไม่ว่าใครจะเป็นใหญ่ก็สามารถปฏิบัติตามนิติธรรมเนียมเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้านะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ